พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับช่วงนี้เนี่ยคงจะไม่มีใคร ร้อนแรงไปกว่าดาบิด เดเคอาครับเพราะชื่อของเขาเนี่ยถูก search กันอย่างแพร่หลายเลยนะครับในโลกโซเชียลจากผลงานที่ดีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่สามารถบอกได้นะครับแต่มันเริ่มมีการพูดถึงครับว่า เดเคอา นั้นควรจะได้ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้วันนี้เกมเองละเลงข่าวครับมาลองเจาะประเด็นวิเคราะห์กันดูว่าและสรุปแล้วเนี่ยเอายังไงกับ เดเคอา กันดีติดตามได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ หลายคนน่าจะจำสุภาษิตนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับตั้งแต่เด็กจนโตเลยก็คือผิดเป็นครูครับแต่สำหรับนายด่านตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างดาบิด เดเคอาเนี่ยนะครับอาจจะเกินคำว่าครูไปมากหน่อยนะครับหลายคนเนี่ยบอกว่าความผิดพลาดของเขาตอนนี้เนี่ยอาจถึงขั้นเป็นผอ.โรงเรียนไปแล้วนะครับเพราะช่วงหลังเนี่ยฟอร์มกับปีศาจแดงไม่สู้ดีนะครับเกิดความผิดพลาดส่วนบุคคลทำให้ทีมต้องเสียประตูอยู่บ่อยครั้งจนทำให้มีกระแสข่าวจากแฟนบอลเหล่าเรดอาร์มี่แล้วก็มีหลายกลุ่มครับตั้งคำถามกับดาบิด เดเคอาว่าไปต่อหรือพอแค่นี้เออจะทำแล้วทำอยู่แล้วให้ทำต่อดีไหมหรือว่าพอได้แล้วนะครับเพราะสัญญาเนี่ยก็จะหมดลงแล้วครับไม่ต้องไปต่อเลยดีไหมแล้วก็มีอีกเหตุผลอีกหลายๆแบบนะครับที่ทำให้แฟนปีศาจแดงคิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเราไปย้อนดูผลงานของ เดเคอา กันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายด่านรายนี้และนี่ควรจะเป็นปีสุดท้ายของ เดเคอา แล้วหรือยังเริ่มมาที่อย่างแรกครับความผิดพลาดของ เดเคอา อาจส่งผลต่อการสร้างทีมครับผมว่าเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า เดเคอา เนี่ยคือหนึ่งในนักเตะตลอดกาลที่เราเรดอาร์มี่ให้ใจและก็ให้ความรักกับเขามากที่สุดเพราะว่านี่คือสมบัติล้ำค่าชิ้นสุดท้ายที่ส่งต่อมาจากยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่มีดีกรีเป็นตัวตายตัวแทนของเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ครับเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนบนโลกใบนี้นะครับที่ทำให้ป๋าเฟอร์กี้เนี่ย ยอมทิ้งการคุมทีมข้างสนามครับ ย้อนกลับไป สิบสอง ปีที่แล้วครับเซอร์อเล็กยอมพลาดการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข้างสนามในเกมคาราบาวครับที่พบกับสคันทอปเพื่อดู เดเคอา ลงเล่นในเกมแอตเลติโกมาดริดพบกับบาเลนเซียครับและเมื่อเซอร์อเล็กได้เห็นฟอร์มกับตาแล้วเนี่ยนะครับก็เลยตัดสินใจทันทีว่าต้องเซ็นสัญญาไอ้หนุ่มสเปนรายนี้มาร่วมทีมให้ได้จากนั้นในเวลาต่อมาครับ เดเคอา ก็ได้ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในที่สุดจากนายด่านที่รูปร่างผอมมีแต่กระดูกพัฒนาฝีมือจนกลายเป็นผู้รักษาประตูระดับสุดยอดเลยนะครับก็มีช็อตเซฟมหัศจรรย์ให้เห็นอยู่เสมอครับกลายเป็นคนที่ช่วยยูไนเต็ดรอดตายจากความพ่ายแพ้มาแล้วนักต่อนักจนถึงขั้นที่สโมสรนะครับยอมมอบค่าเหนื่อยให้เขาถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์กลายเป็นผู้รักษาประตูที่ได้รับค่าจ้างมากที่สุดในโลกครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปผ่านไปจากอดีตจนถึงปัจจุบันการเป็นผู้รักษาประตูที่มีแต่ลูกเซฟมหัศจรรย์อย่างเดียวมันคงไม่พอแล้วนะครับเพราะเทรนด์ในการเล่นฟุตบอลมันเปลี่ยนไปผู้รักษาประตูต้องมี option เสริมในเรื่องของการใช้เท้าได้ดีด้วยครับนั่นเพราะว่าการมีผู้รักษาประตูที่สามารถเล่นบอลกับเท้าได้ดีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบของฟุตบอลยุคนี้ครับการบิวอัพจากแดนหลังมันช่วยให้ทีมได้เปรียบและสามารถครองบอลได้และมันก็ช่วยดึงผู้เล่นของคู่ต่อสู้ให้มา pressing แดนหน้าและเกิดพื้นที่ว่างด้านหลังจนเราสามารถโจมตีใส่คู่แข่งได้นั่นเองนะครับส่วนในด้านของเกมรับครับก็ต้องสามารถออกมาตัดบอลนอกกรอบเขตโทษได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับต้องยอมรับกันตามตรงนะครับว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถนัดของ เดเคอา ครับและไม่ใช่ว่า เดเคอา ไม่ถนัดแล้วจะไม่พัฒนาเรื่องนี้นะครับก็พยายามแล้วครับดูได้จากสถิติของเจ้าตัวตั้งแต่ยุคของโอเลกุนนาร์โซชานะครับมาจนถึงยุคปัจจุบันของเอริกเทนฮากที่เข้ามาปรับเปลี่ยนระบบการเล่นของยูไนเต็ดให้ได้วิธีการบิวอัพจากแดนหลังมากยิ่งขึ้น เดเคอา พยายามจะออกบอลด้วยเท้ามากขึ้นกว่าปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับคือปีนั้นเนี่ย เดเคอา จ่ายบอลมาทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้งจากการลงเล่น สามสิบแปด นัดส่วนปี สองพันยี่ ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับจ่ายบอลมาทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบสี่ ครั้งจากการลงเล่น สามสิบแปด นัด แต่ว่าปีล่าสุดครับตอนที่เทนฮากเข้ามาเนี่ยเดเคอาจ่ายบอลมาทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า ครั้งจากการลงเล่น สามสิบสี่ นัดเท่านั้น แต่ว่าถึงแม้จะมีจำนวนการจ่ายบอลที่มากขึ้นนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญของการบิวอัพเกมด้วยเท้าเนี่ยมันคือความแม่นยำต่างหากครับและเดเคอาก็ทำตรงนี้ได้แย่ลงเรื่อยๆยิ่งยุคของเอริกเทนฮากที่ต้องเน้นการออกบอลด้วยเท้าเป็นหลักนะครับยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ฮะ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับเดเคอาเคยจ่ายบอลสำเร็จ เจ็ดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับเดเคอาเคยจ่ายบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทว่าปีล่าสุดครับอัตราการจ่ายบอลสำเร็จของ เดเคอา อยู่เพียงแค่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับหลายคนอาจตั้งข้อสงสัยว่าเอ้าจริงๆแล้วหน้าที่หลักของผู้รักษาประตูคือการเซฟไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่การที่ต้องออกมาออกบอลซะหน่อยอันนี้มันก็จริงในส่วนหนึ่งครับซึ่งเราก็คงปฏิเสธไม่ได้นะว่ามันก็เป็น skill สำคัญแต่เมื่อยูไนเต็ดในยุคใหม่ของเทนฮากเนี่ยเลือกใช้วิธีบิวอัพเกมจากแดนหลังแล้วเนี่ยการที่เรามีผู้รักษาประตูที่ออกบอลด้วยเท้าได้ดีเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่เกมรุกเท่านั้นนะครับมันยังสามารถส่งผลต่อเกมรับได้อีกด้วยเช่นการออกมาตัดบอลเป็นกองหลังตัวสุดท้ายหากคุณออกมาพลาดเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อการเสียประตูและเมื่อคู่แข่งเนี่ยนะครับรู้ว่าผู้รักษาประตูของคุณเนี่ยเล่นบิวอัพแต่นั้นออกบอลไม่ได้ออกบอลไม่ดีเขาก็จะพยายาม pressing ใส่คุณอยู่เสมอครับจนทำให้สุดท้ายเนี่ยนะครับคุณก็เสียบอลในพื้นที่อันตรายซึ่งจุดนี้เนี่ยมันก็อาจส่งผลให้ทีมคุณเสียประตูได้เช่นกันและประเด็นที่เราพูดกันมาทั้งหมดนี้นะครับมันคือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับดาบิด เดเคอา ในซีซั่นนี้จนทำให้เขาเกิดความผิดพลาดซึ่งนำไปสู่การเสียประตูรวมๆกันแล้ว สี่ ประตูครับเป็นจำนวนที่มากที่สุดในบรรดาผู้เล่นพรีเมียร์ลีกร่วมกับฮูโกยอริสครับโดยแบ่งนะครับเป็นพรีเมียร์ลีกสองประตูครับที่เดเคอาทำเสียแล้วก็ยูโรปาลีกอีกสองประตูครับและเป็นการพลาดที่แย่ที่สุดเมื่อย้อนเทียบกลับไปในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ครับเมื่อสถานการณ์แบบนี้นะครับแฟนผีหลายคนเนี่ยก็เริ่มมองว่าบางทีเราอาจจะต้องยอมรับความจริงได้แล้วนะครับว่าถึงแม้ว่าเดวิด เดเคอาจะเป็นผู้รักษาประตูที่โคตรจะยอดเยี่ยมในเรื่องของการเซฟแต่เขาอาจจะไม่เหมาะในการสร้างทีมระยะยาวในยุคของเอริกเทนฮากแล้วหรือเปล่าดังนั้นเราเลยมาดูในข้อถัดไปดีกว่าครับว่าณตอนนี้กระแสข่าวของ เดเคอา นั้นเป็นยังไงบ้างข้อที่สองครับกระแสข่าว เดเคอา มีทิศทางเป็นยังไงมากันที่การรายงานของ อี เอส พี เอ็น ก่อนเลยนะครับ อี เอส พี เอ็น เนี่ยระบุว่ามีแหล่งข่าวใกล้ชิดให้ข้อมูลว่า เดเคอา เนี่ยกล่าวหลังเกมพ่ายเซบีย่าเมื่อเดือนที่แล้วว่าหลังจาก สิบสอง ปีที่ยูไนเต็ดเขากระตือรือร้นที่จะกลับมาในสเปนในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับตัวเขาเองก็ยอมรับว่าเขาไม่มีตัวเลือกที่สมเหตุสมผลในการกลับไปเนื่องจากมาดริดอาร์เตลิโกและบาร์เซโลนาต่างก็มีผู้รักษาประตูอยู่แล้วหลังจากนั้นครับเมื่อค่ำที่ผ่านมาเราก็ได้รับรู้ข่าวจากเดอะเทเลกราฟครับว่าตอนนี้เนี่ย เดเคอา อาจตกลงสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูไนเต็ดได้แล้วครับหรือเพียงแค่การเซ็นสัญญาจากยูไนเต็ดเท่านั้นก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการและสัญญาใหม่นี้ครับอาจจะต้องมีการปรับลดในเรื่องของค่าเหนื่อยจากปัจจุบันที่รับค่าเหนื่อยอยู่สูงถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งสัญญาใหม่นี้เนี่ยนะครับอาจจะมีการปรับตัวเลขให้ลดลงจากเดิมมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือราวๆ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเองนี่คือสัญญาใหม่ที่ เดเคอา อาจได้รับครับแต่ว่าถ้าหาก เดเคอา นั้นสามารถพายูไนเต็ดกลับมาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้งในซีซั่นหน้าเขาอาจจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็เป็นเงื่อนไขที่เทเลกราฟเขาบอกเอาไว้นะครับแต่ว่าสัญญาครั้งนี้ของ เดเคอา นะครับมันอาจจะไม่เหมือนเดิมตรงที่ การเลือกอยู่ต่อกับยูไนเต็ดต่อไปแบบนี้มันจะไม่ได้การันตีว่าเขาจะยังคงเป็นผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งของแมนยูไนเต็ดในซีซั่นหน้าครับซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับกระแสข่าวที่ยูไนเต็ดกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเพิ่มในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับทั้งจากการรายงานของ The Times และซามูเอล ลัคเฮิร์สผู้สื่อข่าวสายแมนยูโดยตรงครับจาก Manchester Evening News ซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับโดยเหล่านายทวารที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทัพปีศาจแดงเนี่ยก็จะมีรายของดาบิดรายาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็ดิโอโก้ครอสตาผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสของปอร์โต อังเดรโอนาน่าครับผู้รักษาประตูทีมชาติกาน่าของอินเตอร์มิลานซึ่งเป็นอดีตลูกทีมของเทนฮากด้วยนะครับเคยร่วมงานที่อาจจะอัมสเตอร์ดัมรวมถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะให้โอกาสดีนเฮนเดอร์สันอีกครั้งหลังจากหมดสัญญายืมตัวกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งรายชื่อผู้รักษาประตูทั้งหมดที่เรากล่าวมานะครับต่างเป็นผู้รักษาประตูสมัยใหม่ทั้งนั้นครับใช้เท้าออกบอลได้ดีกันทั้งหมดเลยสถานการณ์ล่าสุดครับ เดเคอา เหลือสัญญากับแมนยูแค่หลังจบซีซั่นนี้เท่านั้นแต่มีออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีนะครับซึ่งมันก็อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วการตกลงของสโมสรกับ เดเคอา เป็นแบบไหนทีนี้เราลองมาดูบุคคลในแวดวงลูกหนังกันบ้างดีกว่าครับว่าพวกเขาคิดยังไงกับประเด็นนี้กับความผิดพลาดของเดวิด เดเคอา ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปที่คนแรกเลยนะครับคนที่มีสิทธิ์กำหนดชะตาของเดวิด เดเคอา ก็คือเอริกเทนฮากนั่นเองครับเทนฮากบอกแบบนี้ครับเทนฮากบอกว่าเราต้องการให้ เดเคอา อยู่ต่อแล้วเราต้องการให้เขาต่อสัญญาเขามีคลีนชีตมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกดังนั้นเราจะไม่อยู่ในตำแหน่งนี้หากไม่มีเขาดังนั้นผมจึงให้ความเชื่อใจกับเขาเต็มที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ในฐานะทีมคุณต้องรับมือกับมันคุณต้องแสดง character มีความยืดหยุ่นและรับมือกับมันให้ได้และทีมนี้จะทำมันไปพร้อมกันแน่นอนนะเราไม่สามารถเพิกเฉยต่อความผิดพลาดได้แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลในสองวันเราทำผิดพลาดสองครั้งมันไม่ได้มาในเวลาที่ดีเรากุมชะตากรรมของเราอยู่เสมอมันอยู่ในมือเราซึ่งผมมั่นใจว่าทีมจะกลับมาได้ก็เป็นสัมภาษณ์เชิงให้กำลังใจเดเคอาครับว่าสำคัญอยู่เสมออยากจะให้มีส่วนร่วมแล้วก็เชื่อว่าทีมจะกลับมาได้ทำไปพร้อมๆกันนะครับที่ไปดูคนอื่นบ้างครับตำนานของสโมสรอย่างริโอเฟอร์ดินานด์ครับก็ออกมาปกป้องอดีตเพื่อนร่วมทีมโดยบอกแบบนี้ครับบอกว่าในแง่ของการหยุดลูกยิงที่ทำผิดพลาดในเกมที่พบกับเวสต์แฮมเนี่ยอืมมันก็พลาดจริงๆแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะถามเขาประเด็นที่ผมจะถามเขาคือเขาเป็นฟุตบอลที่ดีพอจะเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดหรือไม่ เดเคอาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากี่สมัยเขาได้แชมป์ยุโรปมากี่ครั้งเขาก็มีแชมป์ เอฟ เอ คัพด้วยนี่นะเขากวาดเรียบทุกถ้วยในประเทศไปแล้วใช่ฤดูกาลนี้เดเคอาอาจจะทำผิดพลาดเขาทำผิดพลาดมาสี่ครั้งมากที่สุดในฤดูกาลเหมือนกับฮูโกยอริสซึ่งนั่นก็ไม่ได้เดียวซะเลยนะแต่เขาก็เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้นะเว้ยเพราะฉะนั้นไอเวเนี่ยนี่มันเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปียูไนเต็ดสี่ปีซ้อนกูว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะบอกอะไรกับพวกมึงทั้งหมดได้นี่คือสิ่งที่เฟอร์ดินานด์ถ่ายทอดออกมาก็ประมาณว่าเชื่อใจครับเดเคอาเนี่ยเป็นสุดยอดนะเขาคว้าแชมป์มาทุกถ้วยแล้วนะเขายังเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดอีกนะเออมันจะมีใครดีกว่านี้วะจะมีใครดีพอกว่านี้อีกไหมก็ต้องเดเคอาแหละอะไรเงี้ยอันนี้คือเฟอร์ดินานด์นะครับกูรูฟุตบอลท่านอื่นนะครับไปดูปีเตอร์คราวส์ก่อนละกันปีเตอร์คราวส์บอกว่าเดเคอาเป็นผู้รักษาประตูระดับท็อปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในเกมใหญ่ๆซึ่งถ้าหากว่าเขากำลังอยู่ในช่วงของการเจรจาเรื่องสัญญาเนี่ยไอการผิดพลาดแบบนี้มันก็ไม่น่าช่วยอะไรอันนี้คือปีเตอร์คราวส์นะครับก็อาจจะมองกลางๆครับว่ากำลังจะต่อสัญญาแต่ดันมาพลาดแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ไปดูเอียนไรท์กันบ้างครับเอียนไรท์บอกว่าในบางช่วงเนี่ยแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องมองไปที่ตำแหน่งนั้นแล้วก็ถามตัวเองว่ามันเป็นความจำเป็นที่สุดหรือเปล่าที่จะต้องเสริมทัพเป็นตำแหน่งสำคัญสำหรับพวกเขาหรือไม่ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่แต่ก็ต้องยอมรับว่าความผิดพลาดของเขานั้นอาจทำให้เขาต ต้องเสี่ยงกับการอดไปเล่นแชมเปี้ยนลีกครับ เอียนไรท์บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ข้อผิดพลาดแรกที่เขาทำในฤดูกาลนี้ แต่มันก็เกิดขึ้นหลายครั้งเกินไปในซีซั่นนี้ และมันเป็นปัญหาสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะมันเกิดขึ้นกับเดเคอามากเกินไปอ่ะนี่ก็คือสิ่งที่เอียนไรท์บอกนะครับด้วยหลากหลายเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับหลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าหลังจากนี้เนี่ยปีศาจแดงควรทำยังไงดีต่อสัญญากับดาบิด เดเคอาแล้วก็ให้เป็นมือหนึ่งต่อไป หรือว่าควรหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งอายุน้อยที่ออกบอลด้วยเท้าได้ดี มีวิธีการเล่นที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับทีมเข้ามาเล่นหรือเปล่า ซึ่งถ้าพวกคุณอยากจะเปลี่ยนแปลง คุณจะกล้าพอไหมที่จะเปลี่ยน เดเคอาครับเพราะนั่นคือหนึ่งในสุดยอดผู้รักษาประตูที่เซฟช่วยทีมมาตลอด เซฟช่วยทีมไม่ให้ตกอยู่ในหลุมดำมืดมาตลอดหลายปีผมพูดแบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับ การที่จะให้เขาตกมาเป็นตัวสำรอง แล้วก็แลกมากับระบบการเล่นที่คุณต้องการให้มันสมบูรณ์เนี่ยคุณกล้าพอหรือเปล่า ซึ่งคุณเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะสามารถทดแทนความยอดเยี่ยมของ เดเคอา ได้จริงหรือเปล่า ต้องถามว่าคุณพร้อมจะแลกกับมันมากขนาดไหนครับ นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งคำถามกลับไปยังแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านครับ ถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่จะเปลี่ยนแปลงมือหนึ่งของทีมดาบิด เดเคอา ยังคงเป็นคนที่ใช่สำหรับทุกคนหรือเปล่า และถ้าใช่เหตุผลของคุณคืออะไร และถ้าไม่ใช่เหตุผลของคุณคืออะไร แล้วใครควรจะเป็นตัวแทนดาบิด เดเคอาครับ เรื่องนี้ผมไม่สามารถตอบได้ แต่สามารถวิเคราะห์แจกแจงออกมาเป็นข้อๆให้คุณได้เห็นภาพได้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เกมเองด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วย ตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆ วันนี้เกมเองไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ